ปัจจุบันเกษตรกรหลายที่เลือกทำเกษตรแบบอินทรีย์ และมักทำปุ๋ยหมักใช้เองเพื่อเป็นการลดต้นทุนในการเกษตร และมณีการบุญส่งก็ทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้เองเช่นกันครับ ปุ๋ยสูตรนี้ครับ น้องมิ้นเองหรือว่าในในกลุ่มของเราเองเนี่ย ได้แต่ใดมา
จริงๆปุ๋ยสูตรนี้เนี่ยคือมีทางธกสค่ะเขาได้จัดการอบรม
อือฮึ ครับ
โครงการแก้หนี้แก้จนก็ได้กลับมาปรับปรุงใช้ในกลุ่ม
มันมีส่วนประกอบหลักๆที่น่าสนใจอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่ส่วนประกอบหลักเนี่ยจะเป็นพวกมูลสัตว์
อืม
คือเป็นวัสดุอย่างที่เนี่ยอย่างที่นี่จะทำเกี่ยวกับวัสดุที่เรามีอยู่แล้ว
ครับ
ในท้องถิ่น
อือฮึ
หลักๆของเราที่เนี่ยจะใช้ขี้วัวแล้วก็หลักๆก็คือแกบแล้วก็ส่วนประกอบที่เรามีตอนนี้ก็คือมีลำลำที่เรามีกันเอง
อืม อืม
แล้วก็จะมีขี้เค้ก
อืม
ตัวนี้จะเป็นอ้อยที่เขาบีบกากแล้วค่ะ
พอเราคลุกเคล้าให้มันรวม
เข้ากัน
เป็นเนื้อเดียวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
กระบวนการมันต้องไปทำยังไงต่อ
เราก็จะเอาน้ำหมักที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาผสมกับน้ำ
อืม
นะคะแล้วก็มาคลุกเคล้าก็คือคลุกเคล้าจนแบบว่าเวลาเราจับเนี่ยวัสดุที่เราคลุกเคล้าเนี่ยบีบแล้วมันไม่มีน้ำไหลก็คือหมาดๆใช่
อือฮึ อ๋อ อา
ถ้าน้ำมากเกินไปแฉะเกินไป
อะฮะ
มันก็ไม่ดีแห้งเกินไปก็ไม่ดีฉะนั้นเนี่ยเราบีบแล้วมันจะออกมาเป็นก้อนโดยที่จะไม่มีน้ำไหล
ครับ มณีการบอกว่าพอคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดได้ที่ก็ทิ้งไว้ประมาณเจ็ดวันครับ ปุ๋ยอินทรีย์สูตรนี้ก็พร้อมที่จะนำไปใช้ในไร่ในนาแล้วครับ
ปกติเราใช้แต่สารเคมีกันใช่ไหมดินมันก็เริ่มเสื่อมมันก็เริ่มดานดินเสียบ้างอะไรเงี้ยมันแข็งบ้างแต่พวกนี้มันเป็นพวกของจุลินทรีย์ฉะนั้นเนี่ยเขาเป็นสิ่งมีชีวิตเขาก็
อือฮึ
ลงไปในนาข้าวหรือในพืชผักในดินมันก็ทำให้ดินร่วนซุยและในขณะเดียวกันเขาก็พวกที่เราเตรียมเนี่ยมันเป็น
ครับ
วัสดุที่เหลือทิ้งก็จริงแต่ว่าเขามีประโยชน์ก็คือพวกจุลินทรีย์เขาจะปลดปล่อยธาตุอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้กับพวกพืชผักก็ทำให้งามขึ้น
อืม อือฮึ หากเกษตรกรเลือกที่จะทำปุ๋ยใช้เอง นอกจากทำให้ดินไม่เสื่อมแล้ว ยังช่วยลดต้นทุนในการผลิต ซึ่งนั่นจะทำให้เงินเหลือจากการขายผลผลิตมากขึ้นครับ